คือซีโร่ตัวใหม่ล่าสุดครับ
ยังไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นซีโร่ตัวใหม่ล่าสุดได้ซื้อมาจากเน็กซัส ยิงใส่บนอ้อมบางยักษ์ตายมากเลยครับ
นะครับ
ครับ
ซื้อมาที่ไหนครับเนี่ย
เซ็นทรัลขอนแก่นครับ
นะครับ แล้วที่ชั้นนั้นมีต้องเยอะแยะเอ่อช่วยแนะนำที่อยู่ที่ชั้นให้ด้วยนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ
มีซาก้าแมกมาฮิคาริซูรุกิเบบิยูฟินิกเบส เบบิยูเบส เบบิยูอินฟินิตี้
เดี๋ยวป้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ มันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับท่านผู้ชม
บอท เรนเนอร์ไนท์ซีโร่แวนฟลายไนน่าเลโอนิก
ฮัลโหล
อาคูโรส
ฮัลโหล
ทิก้าคอสมอสจัสติสอากูไกอาแม็ก ซีนอน
โอ้โห
ซีก้า ซีโร่
โอ้
อุลตร้าแมนคิง อุลตร้าแมน ซีโร่คอสมอส
โอ้
ไฮโบเซตอน
โอ้โห มีสัตว์ประหลาดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
หยงอย่ายุ่งนี่ครับเพราะเราถ่ายเราอยู่
โปเกา
โอ้โห
ปลา ดารู กาซอส
โอ้
ลาด
โอ้ย
ลาบูลูจูดาคาเมล่า
โอ้
คิงโจแบ็ก
โอ้
กาปู
คือตัวแรกนะครับอันนี้
อา
คือตัวแรกนะครับแต่ว่าคือตัวแรกด้วย
อืม
โคโรแบ็ก
เยอะขนาดนี้เลย
อาโมนัน
ไหนเนาะร้องโชว์โชว์โชว์ร้องเพลงอุลตร้าแมนสักเพลงนึงครับ เพลงอะไร อ่ะ เพลงอุลตร้าแมนไทก้าอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนคาฟูดีกว่า
อ่ะอุลตร้าแมนคอสมอสดีกว่าเหรออ่ะอุลตร้าแมนร้องเพลงอุลตร้าแมนคอสมอสครับ
คอสชื่อชื่ออะไรไม่ต้องไว้ จืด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 
ตาเขาแดง
แล้วอุลตร้าแมนแม็กล่ะ
นะครับ
แม็กแม็กแม็ก
เออ
แม็กแม็กแม็ก โดรามันมาส
แล้วอุลตร้าแมนเบบี้อุลร้องไง
ที่บ้านคือเด็กที่ดูเด็กวมนาจะโด นาจะโด จิงจะได้แค่นาจะโกโลก
วันนี้นักร้องเราเป็นหวัดนะครับขี้มูก ขี้มูกไหลเชียว โอ้โหมันทำอะไรหนวกหูมากเลย แล้วอุลตร้าแมนซีโร่มีเพลงไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวร้องเพลงอุลตร้าแมนซีโร่ให้
ซีโร่ออลิเวนเอาตาพี่น้องตาเดอะมูวี่
โอ้
ดีเออีซีคิเมรี ตือ ตืออีอาอูอาคิดาคิตา こかわは期待もせのせ自治会はもう出しがいみ合う気のらえたかならいいほりキャスク
ความสามารถพิเศษครับร้องเพลงภาษาญี่ปุ่น
マヌルカタイ
แต่เฉพาะเพลงอุลตร้าแมนเท่านั้น
シティケイムダスイタ
นี่คือของเล่นสะสมของเขานะครับ
กากานาคือคือคือ
เยอะมากครับเยอะมาก
คือคือคือ
ไม่รวมพวกมดเอ็ก
หรือก็ได้ลูกโป่งนะครับ
กันดั้มอะไรเต็มไปหมดเลย
นี่ครับ
โตเร็ว
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผู้สะสมอ่ะ
แรงแรงแรง
ผมชื่ออะไร
โตแรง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 
เทียงเทียงครับ
ฮะ
ครับ
เทียงเทียงครับ
ถึงเทียงครับชื่อจริงชื่อว่าเด็กชาย
เดินเดินมาแซ่ตั้ง
เรียนอยู่ที่โรงเรียน
พวกเคียววิทยาลัยครับ
ตอนนี้อายุกี่ขวบครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบอะครับอ๋อโอเคมากครับเอาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนแค่นี้นะครับ
ครับ คนนี้ครับ
บ๊ายบายด้วย
ได้ลูกโป่งด้วยครับ
บาย